ลูกก็มีแต่ลุงลุงลุงเท่านั้นก็มีแต่ลุงลุงลุงเท่านั้นนะ นี่ครับซูเปอร์โพล นะโอ้สารพัดโพลเลยบอกว่า นายก ตอนนี้ต้องลุงตู่เท่านั้นนะ นะ นี่ครับเป็นนายกต้องให้ประชาชนเขาเลือก ไม่ใช่พูดเที่ยวโพธนาบอกว่า ฉันคนนี้ต้องคนนี้ต้องเป็นนายกนะคนนี้ซ้อมเมียต้องเป็นนายกนะ ต้องภาคอีสานต้องเอาคนนี้เป็นนายกคนนั้นเป็นนายกต้องเอานายกซ้อมเมียเป็นนายกตอนนี้ไปซ้อมเป็นนายกอยู่แล้วนะนายกทิพย์ บ้าบอ เขามีแต่ให้ประชาชนเขาเลือกอันนี้ประกาศตั้งนายกเองจะเป็นนายกของคนภาคอีสานจะเปลี่ยนแปลงภาคอีสานภาคอีสานเนี่ยโดนกดขี่กดทับอะไรของบ้าบออะไรของมันเนี่ย นะต้องเออโดนกดขี่ทางโครงสร้างโครงสร้างอะไร วันๆก็จ้องจะโจมตีสถาบันอยู่นั่นแหละขนาดหาเสียงยังบอกกดขี่วะ โครงสร้างกดขี่ วะ เออใครไปกดขี่กดหัวมันอยู่นั่นน่ะ นะนอกจากหอยยายเป้าอ่ะหอยยายเป้าไปกดขี่หัวมึงไง ฮะ มีแต่มึงไปถามไอ้มือกุ้นนี่ใครไปกดขี่มันให้มือขาด ฮะ มีแต่พวกมึงละกดขี่หัวเด็กนักเรียนนะให้ออกมาชุมนุมแล้วพวกมึงก็ อามาชุบมือเปิบเนี่ยเห็นไหม มีแต่พวกมึงละไปกดขี่ลูกชาวบ้านหลอกเด็กลูกชาวบ้านมาชุมนุมให้มือขาดอ่ะ มึงก็ไปกดขี่กันเองอยู่ๆก็โดนกดขี่ซะงั้น เออ มึงก็โดนกดขี่โดยไอ้เด็กไอ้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 ตัวปั่นอยู่ฝรั่งเศสนู่นน่ะไอ้ตัวปั่นอยู่ฝรั่งเศสกดขี่หัวพวกมึงอยู่ เออ เนี่ยประเทศไทยไม่มีใครกดขี่ใครหรอกครับมีแต่อิสระทั้งนั้นน่ะ โอ้โหโคตรจะอิสระอ่ะ นะ เผาบ้านเผาเมืองกันอิสระมากมายเนี่ย ยังไม่อิสระยังยังยังจะว่ากดขี่อีกขนาดไปเผารูปบรมฉายาลักษณ์กับไปเผาซุ้มในหลวงนี่ยังว่ากดขี่อีกว่ะ มึงนั่นแหละไปกดขี่สถาบันอยู่น่ะนะ อีพวกล้มเจ้าอีพรรคล้มเจ้าเนี่ย นะมีแต่มึงแหละไปกดขี่คนอื่นเที่ยวไปชี้หน้าด่าคนอื่นบอกเออเป็นสลิ่มเป็นขี้ข้าเผด็จการใครเห็นต่างก็ไปแบนแบนแบนเขาเนี่ยพวกมึงอ่ะมีมีแต่กดขี่เขา เออ ใครชื่นชมประเทศไทยใครรักประเทศไทยใครรักในหลวงเนี่ยมึงก็ไปลุมแบนลุมด่าเขา มึงก็ไปกดอะไรนะกด dislike อย่างเงี้ยอย่างพี่ตูนอย่างเงี้ยออกมาร้องเพลงดุจดังสายฟ้ามึงก็ไปกดขี่หัวพี่ตูนเขา อย่างร้องเพลงรักเมืองไทยอย่างเงี้ยฮะรักกันไว้เถิดอย่างเงี้ยมึงก็ไปลุมกด dislike ไปกดขี่เขา มีแต่พวกมึงอ่ะเที่ยวอันธพาลไปกดขี่คนนั้นคนนี้ไปกดขี่คนนั้นคนนี้อ่ะ เออมึงอ่ะหน้าสมองพิการมากกว่าไอ้พวกทางชาติล้มเจ้าอย่างพวกมึงอ่ะ นะ ปัญญาอ่อนเที่ยวประกาศอยู่นั่นแหละโอ้ฉันคือนายกฉันคือนายก โอ้ปัญญาอ่อน ไม่มีใครเขาพูดกันหรอกเด้อว่าตั้งตัวเองเป็นนายกอ่ะเขามีแต่ให้ประชาชนน่ะเลือก ลุงตู่ไม่เคยมีมาออกแบบว่าผมคือนายกผมคือนายกนายกต้องเป็นผมนายกต้องเป็นผมมีไหม ฮะ มีไหม มีแต่คนบ้าทั้งนั้นแหละที่ไปประกาศตัวเองเป็นนายกเพ้อฝันอยากเป็นนายกจนตัวสั่น เออ มีแต่ให้เขาประชาชนเนี่ยซุปเปอร์โพลเผยเนี่ย เห็นไหม โอ้สภาพจิตพวกมึงเนี่ยนะเข้าขั้นวิกลจริตแล้วแหละนะ พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนะครับตรรกะวิบัติ กดขี่พ่อกดขี่แม่มึงเหรอ นะใครไปกดขี่มึงอยู่นั่นถ้ากดขี่มึงไม่ได้มาสมัครเป็นนายกหรอก มึงไม่ได้สมัครสสกันหรอกมึงไม่ได้อยู่เป็นพรรคอย่างนี้หรอก นะถ้าเขาจะกดขี่มึงอ่ะ เออไอ้พรรคอันธพาลไอ้พรรคล้มเจ้าอันธพาล เออ เดี๋ยวกูจะกดขี่มึงให้สูญพันธุ์ไปอ่ะประชาชนเดี๋ยวเขาจะสั่งสอนมึงอ่ะมึงอ่ะมีแต่จะสูญพันธุ์ไอ้พรรคกดขี่ นะไอ้พรรคกดขี่หลอกเด็กลูกชาวบ้าน นะ เออ หลอกเด็กให้มาชุมนุมเสร็จก็มาโอ้โหจะเป็นนายกจะเป็นนายกไอ้สามกีบมึงก็หัดแหกตาดูไว้ซะมั่งเนี่ย หลอกมันหลอกใช้มึงมาชุมนุมชุมนุมเสร็จแล้วมันก็จะมาเป็นนายกเป็นนายกอยู่เนี่ย นะมันกดขี่หัวหัวใช้หลอกใช้ม็อบพวกมึงอ่ะติดคุกไปกี่คนกี่คนเนี่ย ยังไม่ยังไม่ตาสว่างอีกนะยังไม่สำนึกอีกนะไอ้พวกโง่ทั้งหลาย